อ่ะไปเรียนออนไลน์กันดีกว่าครับคุณผู้ชมในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการเรียนออนไลน์นั้นจะนึกถึงเด็กๆเท่านั้นนะแต่จริงๆแล้วนะครับกลุ่ม Active Citizen นะครับหรือผู้สูงอายุผู้สูงวัยนั้นเนี่ยเขาก็มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ด้วยเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นโครงการดนตรีพลังบวกนะครับเป็นดนตรีปล่อยแก่ของโครงการดนตรีพลังบวกนะครับเขาบอกว่าเขาจะนัดรวมตัวการเรียนออนไลน์นั้นอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งไปดูภาพความสนุกเหล่านี้ครับ นี่คือซ้ายสุดเนี่ยน่าจะเป็นคุณครูสอนร้องเพลงนะฮะส่วนขวาขวามือเนี่ยนะฮะหลายๆคนนั้นก็คือน้องๆนักเรียน
ค่ะ
นะครับคือเขาบอกว่าความยากในอันนี้คือไม่ใช่การไล่คีย์ไล่ octave หรือไล่โน้ตอะไรนะครับแต่คือเป็นการไอ้นี่ใช้โปรแกรมสอนใช้โปรแกรมเนี่ยคือยากที่สุดนะครับต้องเข้าใจว่าคนยุคคุณคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าเนี่ยพวกเขาเรียกเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ไหวนะครับต้องให้เวลาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เกินความสามารถของครูผู้สอนเพราะตอนนี้ครับกลุ่มขับร้องวงปล่อยแก่สามารถเข้าเรียนออนไลน์กันได้อย่างคล่องแคล่วและสนุกสนานนะครับทำให้ผู้สูงอายุนั้นไม่เหงาคลายความกังวลเรื่องโรคระบาดรวมทั้งมีกำลังใจในการใช้ชีวิตอีกด้วยครับ
อืม และสำหรับโครงการดนตรีพลังบวกวงดนตรีปล่อยแก่บ้านคาจังหวัดราชบุรีและวงปล่อยแก่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเกิดจากความร่วมมือระหว่างมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและมูลนิธิอาจารย์ Sugree Charoensook ค่ะที่เห็นถึงความสำคัญของประชากรผู้สูงอายุนะคะเข้ามาดูแลด้วยการนำกิจกรรมดนตรีประสานเสียงเข้ามาบำบัดความเครียดคลายความเหงาลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ค่ะโดยการบำบัดจิตใจด้วยเสียงดนตรีนอกจากไม่มีความเสี่ยงและผลเสียแล้วยังเป็นกิจกรรมที่สามารถอยู่ในชีวิตติดตัวผู้ฝึกฝนและส่งต่อให้กับคนในชุมชนรวมถึงครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ
อืม
และในช่วงนี้นะครับมูลนิธิอาจารย์ Sugree Charoensook เขามีการจัดกิจกรรมออนไลน์ร้องเพลงประสานเสียงระหว่างวงปล่อยแก่บ้านคาจังหวัดราชบุรีแล้วก็วงปล่อยแก่จังหวัดเชียงใหม่นะเป็นการ featuring ร่วมกัน
เออเขา battle กันเหรอ
battle กันคุณผู้ชมมาร่วมกันร้องเพลงบทเพลงที่ชื่อว่าสุขกันเถอะเราเพื่อส่งกำลังใจสร้างกำลังใจให้กับสังคมไทยและเป็นสื่อกลางในการทำงานร่วมกันเป็นทีมเรามีภาพบรรยากาศของเพลงนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยไปฟังกันเลยครับ
อืม นี่
โอ้โห